โธ่ บ่ทันเท่าใด กลิ่นอายของฤดูหนาวก็มาถึง นี่กำลัง อ่ะ คุณเธอ ชัดเลย มันก็ขุยที่ปุ่มแม่เนี่ย ขุยที่กุ้งเนี่ยกัน นี่ขุย นี่ขุย นี่ขุยนี่ ตามดู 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 โอ้ หมอกลงจัดเลยวันนี้ โอ้ บรรยากาศหน้าหนาวก็เริ่มมาแล้วเนาะ นี่แค่ต้นกันยาเองนะ บรรยากาศหน้าหนาวมาแล้ว โธ่ บ่ทันเท่าใด กลิ่นอายของฤดูหนาวก็มาถึง นี่กำลัง อรุณสวัสดิ์กับพี่น้องเฮาชาวยูทูบ พี่น้อง FC ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ก็บรรยากาศ มาชมบรรยากาศยามเจ๊าๆ ของวันที่ 9 กันยาเนาะครับเนาะ หมอกจัดเลยวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่าหน้าหนาวจะมาไวขนาดนี้เนาะ นี่บรรยากาศหน้าหนาวชัดๆ เลยเนาะครับเนาะ ก็ที่จริงมันน่าจะมีฝนแหมหลายอยู่นะ แต่ทำไมหมอกถึงลง มันเป็นกลิ่นอายบรรยากาศของฤดูหนาวแต๊ๆ นะ บรรยากาศแบบนี้เนาะครับเนาะ หรือมันจะบ่งบอกว่าปีนี้จะแล้งจัด จะว่าจะใดนะครับเนาะ ตามปกตินี่กันยานี่จะมีน้ำนองนะ แต่นี่น้ำกำลัง ขึ้นมาน้อยเดียวไอ้เต้เนาะครับเนาะ ยังบ่ถึงเกิ่งฝั่งซ้ำไปเนาะ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นมาเห็นแล้วเนาะครับเนาะ เสาต้นแรก ก็ได้บังเกิดขึ้นแล้ว <laughs> มันไม่ไอ้ตัวนี้อะที่ขบเราอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไอ้ตัวนี้ไหมที่มันกัดเราอ่ะ รั้วใหม่ของเรา <laughs> รั้วใหม่ของเรา สงสัยไอ้เจ้าต้นขนุนนี่น่าจะอายุบ่ยืน มาดูแล้วนี่ รู้สึกว่ามันเกะกะเนาะ แต่มันก็พอจะไปได้อยู่ ไปกลับบ้าน อ่ะ คุณเธอ ขวยแมงจี้กุ่ง ว้า ดูบรรยากาศ บรรยากาศฤดูหนาวชัดๆ เลย จะหมดหน้าฝนแล้วอี้ มันก็ขวยจี้ปูมว่าเนี่ย ขวยจี้กุ่งเนี่ยกันเนี่ย นะ นี่เห็นนึ่งขวย นี่เห็นนึ่งขวย นี่เห็นนึ่งขวยนี่ ตามดู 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 นี่จะใช่ไหม ต้องติดตามดู ตรงนี้น่าจะสองอันนี่ นี่หนึ่งอัน นี่อีกหนึ่งอัน ต้นบักเขียบเฮาเริ่มจะขึ้นสูงแล้วฮะ เริ่มจะทำตั๋วมีปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆ กับต้นบักเขียบ โอเค คลิปนี้ก็ไว้เต้าอี้ก่อนเนาะ ปะกั๋นในคลิปต่อๆ ไป สำหรับวันนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ ให้กับเฒ่าซิ่ง new version ตวยเนาะ ไว้โอกาสหน้าปะกั๋นใหม่เนาะ สำหรับวันนี้ ขอหื้อทุกท่านโชคดีมีชัย <coughs> กึ๊ดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ ขอหื้อกิจก๋านธุรกิจก้าวหน้ายิ่งๆ ขึ้นไปเนาะ ใผตี้เป๋นมนุษย์เงินเดือนก็ขอหื้อเจริญรุ่งเรืองในหน้าตี้ก๋านงานเนาะ โอ้ มีนี่สองหน่วย โอเคนะครับเนาะ ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย